สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทีเด็ดบอลสกอร์สูงนะครับ พบกันเป็นประจำทุกวันนะครับ ช่วงบ่ายๆของวันนะครับ ใครที่ชื่นชอบฟุตบอลทีเด็ดสกอร์สูงครับ ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์ให้กับคลิปนี้ครับ มีอะไรคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับ ก็สำหรับใครนะครับที่กำลังมองหาที่ลุ้นฟุตบอลแบบมั่นใจได้ 100% นะครับ แล้วก็มีโปรโมชั่นพิเศษจากทาง channel ของผมด้วยนะครับนะถ้าแจ้งว่ามาจากช่องทีเด็ดบอลสกอร์สูงนะครับนะแอดไลน์ที่ @buak99 นะครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นนะครับ ฝาก 10 รับ100ทันทีนะครับ เพียงแค่แจ้งว่ามาจาก YouTube ช่องทีเด็ดบอลสกอร์สูงนะครับ ฝาก 10 รับ100ไปเชียร์กีฬากันได้เลยครับ เต็มๆนะครับผม ใครสนใจก็สามารถแอดกันเข้าไปได้เลยนะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปสรุปตัวเมื่อวานกันก่อนนะครับสำหรับทีเด็ดสกอร์สูงเมื่อวานถือว่าเข้าเป้าครับ เกมแบล็กเบิร์นโรเวอร์กับฟูลแลมในเดอะแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษครับ ฟูลแลมครับโอ้โหจากการถล่มแบล็กเบิร์นโรเวอร์เละเทะ เลยนะครับ 7-0 ครับต้องบอกว่าช่วงหลังนี่ฟอร์มดุจริงๆนะฮะสำหรับฟูลแลมนะฮะก็ถือว่าสูงกระจายเลยนะครับคู่นี้โอเคครับเมื่อวานถือว่าเข้าเป้าเต็มๆนะครับได้เฮกันไปนะสำหรับใครที่เลือกแบบสูงเดี่ยวๆนะครับใครอยากได้เพิ่มเติมครับก็ตามที่แจ้งไปครับ @buak99 ได้เลยนะครับผมส่วนในวันนี้ครับตัวที่เลือกมาก็คือคู่นี้เลยครับ ฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับ AS โรม่าพบกับโบโดกริมครับแฮนดิแคปสูงต่ำตอนนี้ขยับขึ้นไปเป็น 3.5 ครับถือว่าเยอะมากๆนะครับแต่ว่ามันขยับเยอะนะดูครับ จาก 3 ขึ้นไปเป็น 3.5 เลยนะครับแล้วก็ราคาแฮนดิแคปครับนะอิงจากสโบนะครับสโบเบต นะจาก 1 เมตรครับขึ้นไปเป็น 1.5/2 หรือว่าลูกครึ่งครบ2เลยนะครับมี การอ่านว่าเกมนี้ โรม่าน่าจะอยากแก้แค้นแหละครับผม นะฮะเพราะว่าเกมนัดแรกที่พวกเขาบุกไปเยือนโบโดกริมครับเสียหน้าเลยครับนะสำหรับลูกทีมของโชเซ่มูรินโญ่ครับแพ้ไป 1-6 เลยนะครับเกมนั้น ดังนั้นเนี่ย ก็เลยมองว่าเกมนี้น่าจะเน้นเป็นพิเศษนะครับสำหรับโรม่านะครับเกมล่าสุดพวกเขาแพ้เอซีมิลานมานะครับในเกมลีก1-2 นะครับ ก็ช่วงหลังนี่เจ้าต่ำสูงนะครับมีสูงแค่เกมเดียวนะครับจากช่วงหลังนะครับ ส่วนทางฝั่งของโบโดกริมเนี่ยถ้าไม่นับเกมที่เจอโรม่าเนี่ยส่วนใหญ่จะต่ำหมดเลยนะครับ เนี่ยโหต่ำเรียบเลยนะครับมีสูงเกมเดียวก็คือเกมชนะโรม่า 6-1 นะฮะ คู่นี้นะครับดูสูงต่ำในบ้านนอกบ้านหน่อยนะครับโรม่าเล่นในบ้าน2เกมสูง2เกมนะครับ ส่วนทีมเยือนโบโดกิมสูง2ต่ำ1นะครับแล้วก็เจ้าไป1ก็เท่ากับว่ามีโอกาสครับที่จะสูงนะสำหรับคู่นี้ในการเจอกันครับเพราะว่าผมว่าโรม่าเนี่ยอยากจะเอาคืนนะฮะ อยากจะยิงให้มัน หายคาใจนะครับ ดังนั้นก็ 3.5 รวมถึง 4 นะผมว่าเป็นไปได้ครับ เพราะว่าจริงๆแล้วโรม่าในฟุตบอลยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์เนี่ย ก็ยิงเยอะนะครับ3แมตช์พวกเขาก็ยิงไปถึง9ลูกนะครับ ยิงถึง9ลูกนะก็ถือว่า ในคอนเฟอเรนซ์เนี่ยพวกเขาก็เหนือกว่าคู่แข่งเยอะนะครับดังนั้นผมมองว่าเกมนั้นนี้น่าจะทะลุ4ลูกได้ครับนี่คือทีเด็ดสกอร์สูงของผมในวันนี้ครับ RS โรม่ากับโบโดกิมครับในฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์นะครับผมนี่คือ1ตัวหน้าคลิปครับใครสนใจตัวเพิ่มเติมครับแอดไลน์เข้าไปได้นะครับที่ @buak99 ครับแล้วก็ ขอเข้าร่วมกลุ่มฟุตบอลได้นะครับขอเข้าร่วมกลุ่มฟุตบอลได้แล้วก็อย่าลืมครับโปรโมชั่นพิเศษนะครับฝาก10รับ100แจ้งว่ามาจากช่อง YouTube เท่านั้นจากทีเด็ดบอลสกอร์สูงนะครับใครสนใจแอดกันไปได้เลยครับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ